นี่ไม่ใช่ซูชิแต่มันคือแซนด์วิชที่หน้าตาเหมือนซูชินำขนมปังแผ่นยี่ห้อที่ชอบมาตัดขอบออกทั้ง 4 ด้านพิกัดมีดที่ใช้อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ปาดมายองเนสหรือซอสอื่นๆที่ชอบลงไปบนขนมปังแผ่นที่ 1 วางขนมปังแผ่นที่ 2 ประกบ ตัดแบ่ง 3 แล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง ถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บใส่กล่องปิดฝาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ขนมปังแห้งและแข็ง นำสาหร่ายมาสาหร่ายตัวนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครนะคะ ตัดสาหร่ายให้ได้ความกว้างที่ต้องการนำขนมปังที่ตัดไว้มาทามายองเนสที่ขอบ4ด้าน พันสาหร่ายลงไป ทามายองเนสที่ปลายสาหร่าย ถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บใส่กล่องไว้นะคะ เวลาจะเสิร์ฟค่อยใส่หน้า ในการใส่หน้าเนี่ยเราสามารถบีบซอสต่างๆลงไปตามชอบได้เลย อย่างหน้านี้จะเป็นไส้กรอกชีส ตัวไส้กรอกป้าเอาไปนาบกับกระทะให้พอมันเกรียมๆค่ะ แล้ววางลงไป บีบซอสเพิ่มตามชอบ ท็อปปิ้งด้านบนสามารถนำไปนึ่ง ลวกแล้วซับให้แห้ง หรือนำไปนาบกับกระทะก่อนมาใช้งานได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดต้มกับมายองเนส ยำสาหร่ายแบบนี้ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ละลายน้ำแข็งแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยใช้แต่เนื้อไม่เอาน้ำ ปลาหมึกหลอดก็ใช้ได้นะคะ ดูใหญ่ดี ต้นทุนวัตถุดิบตามนี้เลยจ้า สามารถขายได้ชิ้นละ 5-8 บาทขึ้นกับท็อปปิ้งด้านบน ขึ้นกับกำไรที่พอใจ ยังไงคิดต้นทุนเราตั้งราคาขายเองได้เลยนะจ๊ะ